จากค่ายสระแก้ว และท่านอุบะ
เฮ้ย สตอรี่นะ
โอ้ย งาดอกเนี่ย โอ้ ไปซั่วงาดอกไปงวยตู้มึงแล้วอยู่กู
โอ้ พอไปคือดี
เฮ้ย สิเหยียบลง มึงจะไปง่อยใครในงาอย่างไง มึงลั่นเปาะเลยดิ มึงเอางาใหญ่ลงเลย งาน้ำตีนมึงกัน
เออ
โอ้ย ใคร
โอ้ ตรงไหม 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 ตรง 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 ขั้นไหม ขั้นไหม
ขั้นแมวเลยขั้น ขั้นแม่
ขั้น ขั้น ขั้น
เขย่าออกมาแม่ เขย่าออกมาแม่ ออกมาดิ
เขย่าแล้ว
เขย่าออกมา
เจ้า เจ้า
โอ้ย
เดี๋ยว ปัญหานี้ที่กระดอกกระเดียนนี่ยังเอาออกมาได้ไงนี่ ปัญหาหมดแดงข้ามมา โอ้ บ่มี มีปลอดภัยเว้ย
ตัวอะไร
เออ ขอแล้ว ขอแล้ว ขอแล้ว
ตัวอีกไหม ตัวอีกไหม
เพื่อนมันโหดเดี๋ยว
บ่พอ บ่พอ เพราะว่าเขายิงกัน
แม่นย่างว่าเงี้ยวจานมุนกับเจ้าสองคน
เฮ้ย เฮ้ย ตัวนั้นจานมุน บ่พอดิ
บ่พอ บ่พอ ปลาหลาย ไปเอาอีก ไปเอาอีก
หาเฮ็ดงานของที่บ้าน
ตรงดินห้องนี่มันโป่งนี่
โอ้ย กินไม่ได้ อันคักมันต่อกับพี่ ที่ยังไม่เขาอยู่ บ่พอแล้วเขาอีก
เอ้ย จังไปลองเบิ่งอีพ่อเอ้ย
โอ้ย กูอยากได้ลูกตอนนั้นนะ ตอนมาเกา
แง่นี่แหละหนึ่งในหั่น
ถ้ากระป๋อมมา
เฮ้ย
เจ้าไปเลี้ยงเขาโลดตำรวจ
โดนปลาใหม่นะมัน
โอ้ย อย่าแด้ แต่เห็นกูยังกินมาแล้วกูไปหา
เอ้า ก็บ่ว่าแล้ว